เธอจะนำบทเพลงอะไรมาพิชิตใจกรรมการไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตันหยงค่ะ อารียาปิ่นมณี อายุ สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ได้มีโอกาสร่วมตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยค่ะ ก็เข้าไปถึงรอบที่สองอะค่ะ ร้องเพลงนักร้องบ้านนอก แต่ว่าตอนนั้นยังรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้น ก็เลยไม่ได้เข้ารอบไป เพราะว่ายังทำไม่เต็มที่เท่าไหร่ หลังจากที่ได้ฟังคำแนะนำมาก็พยายามปรับปรุงค่ะ แรกๆอาจจะฝืนนิดนึง เพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วออกลีลาท่าทางเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆค่ะ ฟังเพลงบ่อยๆ ช่วยได้เยอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่เรานำมาร้องในรอบนี้ อาจจะเป็นเพลงที่ถนัดด้วย ก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
วันนี้จะเอาเพลงอะไรมาแก้ตัว
วันนี้จะมาร้องเพลงสุสานคนช้ำค่ะ
ปัญหาตรงนี้แหละ
คัทริยามลศรีนะ
ค่ะ
ปัญหาเลยก็คือ
ตั้งใจนะลูกนะ
หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้างห้าตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวง ไม่ลุกลามสวงจนแหลกราน อยากมีสุสานความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตูติดป้ายให้คนร่ำลือ สถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจร้ายซึ่งวิญญาณ หยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อน ตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉันตาย ขอบคุณค่ะ
คราวที่แล้วที่ไม่ผ่านไปตอนนั้นมาใช้เพลงอะไรร้องนะจำไม่ได้
นักร้องบ้านนอกค่ะ
นักร้องบ้านนอกโอเค คราวนี้อ่ามามองด้วยคุณภาพของเสียง คุณภาพของเสียงกับคราวที่แล้วอ่ะ ก็ไม่แตกต่างกันนัก แต่บังเอิญด้วยทางเพลงนักร้องบ้านนอกกับเพลงเนี้ยแตกต่างกันตรงที่ว่า เพลงนี้มันมีมันมี อารมณ์กว่ามันเป็นอารมณ์ประชดประชัน มันมีการถึงตายกันเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะอันนั้นมันแค่นักร้องมาผจญภัยเป็นนักร้องให้เขาล้วงมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง อ่าอันโน้ตกำลังมองว่า ใส่อารมณ์เค้นมันเยอะไปนิดนึง
แล้วก็ลูกเอื้อน บางลูกก็ยังไม่เนียน มันยังมีกุกกุกกักกัก และยิ่งหลังจากเอาเอาดนตรีลงเนี่ย ถ้าดนตรียังอยู่ลูกเอื้อนไอ้ตรงที่ว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า ตอนเนี้ย ถ้าเผื่อว่าดนตรียังอยู่นะหนูเอื้อนนะเลย ต้องพยายามประคับประคอง ฝึกลูกเอื้อนให้มันลื่นกว่านี้และให้อยู่ในส่วนของมันนะคะ
ครูอยากจะบอกว่า วิธีการที่ ที่จะต้องพัฒนาตันหยงต่อไปต้องทำอย่างไร หนึ่งแหละลูกเอื้อนเลยเพราะว่าครูมองว่า ในแง่ของเสียงและความสามารถในการใช้เสียงนี่หนูเป็นคนที่มีสัดส่วนระหว่างพรสวรรค์กับพรแสวง ที่อาจจะน้อยกว่าคนที่เขา อย่างอย่างถ้าเทียบกับ กับพี่สุนารีหรือพี่ฝนก็ตามหรือคนที่เป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จก็ตามอย่างพี่สุอย่างครูมองเนี่ยครูมองว่ามีพรสวรรค์อย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแสวงเพิ่มไม่เยอะ แต่ถ้าตันหยงในความรู้สึกของครูหนูหนูจะมีพรสวรรค์อยู่ประมาณเจ็ดสิบนะลูก แล้วต้องบวกเพิ่มอีกสามสิบในฐานะพรแสวงซึ่งพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละที่ตันหยงยังทำดีได้บางอย่างแต่หลายอย่างยังยังต้องซ่อมแซมและพัฒนาต่อไป เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ครับ ผมขอตัดสินก่อนนะฮะ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากเลยดีใจมากต้องจับค่ะ โอ้ เราต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ แม่ต้องมาเป็นเพื่อนหนูอีกนะ
เธอจะนำบทเพลงอะไรมาพิชิตใจกรรมการไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อตันหยงค่ะ อารียาปิ่นมณี อายุ สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ได้มีโอกาสร่วมตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยค่ะ ก็เข้าไปถึงรอบที่สองอะค่ะ ร้องเพลงนักร้องบ้านนอก แต่ว่าตอนนั้นยังรู้สึกประหม่าแล้วก็ตื่นเต้น ก็เลยไม่ได้เข้ารอบไป เพราะว่ายังทำไม่เต็มที่เท่าไหร่ หลังจากที่ได้ฟังคำแนะนำมาก็พยายามปรับปรุงค่ะ แรกๆอาจจะฝืนนิดนึง เพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วออกลีลาท่าทางเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกกำลังกายมากขึ้น แล้วก็ฝึกฝนบ่อยๆค่ะ ฟังเพลงบ่อยๆ ช่วยได้เยอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้นค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่เรา
บ้างห้าตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจนแหลกรานอยากมีสุสานความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนร่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจร้ายซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรมอยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า
ก็ไม่แตกต่างกันนัก แต่บังเอิญด้วยทางเพลงนักร้องบ้านนอกกับเพลงนี้แตกต่างกันตรงที่ว่า เพลงนี้มันมีมันมี อารมณ์กว่ามันเป็นอารมณ์ประชดประชัน มันมีการถึงตายกันเลยอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะอันนั้นมันแค่นักร้องมาผจญภัยเป็นนักร้องให้เขาล้วงมันก็อีกอารมณ์หนึ่ง อ่าอันโน้ตกำลังมองว่า ใส่อารมณ์เค้นมันเยอะไปนิดนึง
แล้วก็ลูกเอื้อน บางลูกก็ยังไม่เนียน มันยังมีกุกกุกกักกัก และยิ่งหลังจากเอาเอาดนตรีลงเนี่ย ถ้าดนตรียังอยู่ลูกเอื้อนไอ้ตรงที่ว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า ตอนเนี้ย ถ้าเผื่อว่าดนตรียังอยู่
นำมาร้องในรอบนี้อาจจะเป็นเพลงที่ถนัดด้วยก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
วันนี้จะเอาเพลงอะไรมาแก้ตัว
วันนี้จะมาร้องเพลงสุสานคนช้ำค่ะ
ปัญหาตรงนี้เลย
คัทริยามลศรีนะ
ค่ะ
ปัญหาเลยก็คือ
ตั้งใจนะลูกนะ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่ขุดหลุม ไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า หวานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบ หลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉัน ตาย ขอบคุณค่ะ
คราวที่แล้วที่ไม่ผ่านไปตอนนั้นมาใช้เพลงอะไรร้องนะจำไม่ได้
นักร้องบ้านนอกค่ะ
นักร้องบ้านนอกโอเค คราวนี้อ่ามามองด้วยคุณภาพของเสียง คุณภาพของเสียงกับคราวที่แล้วอ่ะ